ถุงเต้านมเทียมเนี่ยนะครับมีอยู่หลาย generation นะครับตั้งแต่รุ่นก่อนๆตั้งแต่หกสิบปีก่อนเลยเนี่ยคือเป็นรุ่นน้ำเกลือพอรุ่นใหม่ๆเนี่ยก็จะเป็นรุ่นซิลิโคนซึ่งซิลิโคนเนี่ยก็มีส่วนประกอบของซิลิโคนภายในก็คือเรียกว่าเจลที่อยู่ภายในแล้วก็ซิลิโคนภายนอกก็คือเปลือกนอกนะครับถ้ารุ่นเก่าๆเนี่ยจะเห็นว่ามีการแตกรั่วซึมง่ายเพราะว่า shell กับเจลเนี่ยยังไม่ถูกพัฒนามาเหมือนรุ่นปัจจุบันในรุ่นปัจจุบันเนี่ยความแข็งแรงทนทานของ shell กับเจลหรือว่าเปลือกในแล้วก็เปลือกนอกเนี่ยนะครับรวมทั้งสิ่งที่อยู่ข้างในเนี่ยมันก็มีการพัฒนาให้มีโอกาสแตกรั่วซึมได้ยากขึ้นครับแต่ถ้าเกิดว่าเกิดแตกรั่วซึมเนี่ยก็มักจะสัมพันธ์กับการเกิดพังผืดหรือว่าการใส่มาเป็นระยะเวลานานๆหรือเป็นซิลิโคนรุ่นเก่าๆก็จะเกิดการแตกรั่วซึมได้ง่ายครับผมซึ่งการแตกเนี่ยมักจะไม่มีอาการนะครับต้องหมั่นตรวจเช็คครับ